ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ สามนอยมัดรวม อ่ามื้อนี้อากาศเอาค่ะเอาพี่น้อง ค่ะ อ่าเป็นเป็นช่วงที่น้ำฝนมาแห้งๆว่างหันแล้ว พี่น้องพากันเป่งน้ำเนาะค่ะเป่งน้ำออกจากเขาจากกาเนาะค่ะหวกคอนบัดนี้พี่น้อง อ่าได้กันบักคักเนาะค่ะได้กันหลาย อ่าพี่น้องชาวนาเฮาเนาะชาวบ้าน หาอยู่หากินเนาะค่ะคันบ่กินกะ จักสิไปเอาไสจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าจังหวะได้ก็คือเฮาก็ได้ประหยัดไปอีกนะคะแต่ว่านาแอดนี่เพิ่นเพิ่นบ่กล้ามาสอนเพราะว่า แอดบ่ให้เพิ่นสอนบ่แม่นแอดแพงเด้พี่น้อง คือเฮาให้มันรอดให้มันใหญ่คือมันฤดูวางไข่แหม หลังจากยามนั้นเพิ่นจะมาใส่กุ้งใส่ปลาใส่เบ็ดหยังเฮาก็บ่ได้ห้ามดอกเนาะค่ะเพราะช่วงนี้ฝนตกว่างหัน กบไข่อึ่งไข่ขับน้ำอยู่ค่ะแอดว่าให้ขยายพันธุ์มันนำแน่เนาะถ้าปล่อยมีเท่าใดจะเอาไปเบิดมันก็สูญพันธุ์ไปนำเนาะ พี่น้องผู้เพิ่นเคยมาเพิ่นรู้จักเพิ่นก็จะ บ่ลงบ่ขอบ่เว้าเพิ่นก็ยิ้มแล้วเพิ่นก็ไป จริงๆแล้วเฮามีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องชาวบ้าน บ่ว่าจะงานขาวดำงานบุญหรืองานอิหยังต่างๆสังคมใดๆเฮาก็ไป บ่แม่นว่าเฮาแพงแบบชนิดว่าบ่เบิ่งหน้าผู้ใดเลยบ่แม่นแพงแนวนั้นเนาะค่ะ อ่าหลายท่านก็จะเข้าใจเนาะค่ะว่าแอดมาสายนี้เฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะอันนี้เฮาบ่ได้ว่าเฮาดีเว้าว่าเฮาดีเนาะ คือเฮาเฮ็ดมาจั่งซี้มาได้แล้วหลายปีแล้วเฮาก็เลยอยาก อยากไปสายนี้แหมค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าเฮาบ่ได้ว่าเฮาดีเว้าออกสื่อว่าโอ๊ยดีคือซั้นซี้บ่ค่ะ เพียงแต่เฮาอยากเฮ็ดให้มันดีเนาะ ค่ะเฮา ก็เว้ายากเนาะพี่น้องมันนานาจิตตังหลายคนหลายความคิดหลายความรู้สึกคิดพูดทำกันคนละอย่างเนาะ ค่ะ ก็มื้อนี้เฮาเฮ็ดได้สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดแล้วมันดีต่อหลายๆคนอ่าแอดก็เฮ็ดค่ะเพราะว่าหยังมันมันเบิ่งแล้วมันจะบ่ค่อยยั่ง อ่าเบิ่งอ้อมบริเวณนาแอดนี่มันบ่น้อยไร่นะคะเป็นร้อยกว่าไร่นี่อ้อมกว่าจะฮอดดงนี่ ก็ถูกเอาขึ้นหมดเลยนะคะ บัดนี้อยู่นามันน้ำมันหลายเนาะค่ะน้ำมันหลายก็เชื่อว่าจะได้แผ่ย้อนอยู่ถ้าฝนตกมาก็คงจะได้หลุดรอดไปบ้างล่ะเนาะค่ะหลุดรอดไปมันก็ไปอยู่แล้วมันไปหาพี่น้องอยู่แล้วว่ามันแอดจะแพงชนิดว่าบ่ให้แตะเลยนะคะ ของเขามีขาเขาไปได้อยู่แล้วแต่ตอนนั้นจะไปไสก็แล้วแต่เขานะคะ แล้วแต่เขาเพราะว่า อ่าชีวิตทุกชีวิตเขาก็คือเฮานี่ล่ะพี่น้องรักตัวกลัวตายแต่วิถีชาวบ้านเฮาถ้าบ่กินก็จักสิกินหยังก็มี นะคะแล้วก็เอาไปขายก็สร้างรายได้บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะแต่ตรงนี้จุดนี้ก็คือให้มันผ่านการขยายพันธุ์อ่ะมีฮอดปลาขึ้นมาเด้ค่ะหน้าอยู่เทิงโคกจังซี่ขึ้นมาค่ะประมาณว่ามันขึ้นจากสาเพิ่นขึ้นมานั่นล่ะค่ะเวลาน้ำมามันก็ไปทั่วคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปสกัดแพงอะเหยาะอะเหยาะคือเฮามีลิมิตมีจุดมีขอบเขตของเฮาอยู่ให้ขยายพันธุ์ฤดูวางไข่เพื่อมันจะได้เหลือนะคะหน้าอื่นมันบ่เหลือแล้วนะคะ หลายท่านก็จะเข้าใจว่าโอ๊ยแอดกี่ที่เนาะบ่ค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อนเว้าเพิ่นเนาะค่ะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะพี่น้องนะคะแอดไปทำบุญทำหยังใส่เฮาจะบ่ทายออกสื่ออยู่แล้วพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาขี้ถี่อ่าบ่ร่วมสังคมบ่ซอยเหลือบ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานขาวดำคือเฮาออกอยู่แล้วเฮาทำบุญทำทานหรือเฮาออกอ่าร่วมบริจาคนู่นนี่นั่นเฮาบ่เคยให้เพิ่นประกาศพร้อมนะคะนอกจากเพิ่นจะไปประกาศเองนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะห้ามไว้พร้อมบ่ดีดอกค่ะพี่น้องเฮาถ้าตัวแอดนี่นะคะถ้าจะให้รวยก่อนจังจะทำบุญจังจะทำความดีได้แอดคงจะบ่มีเวลานั้นเนาะค่ะเพราะเฮาเป็นคนที่บ่ได้มีทรัพย์สินมรดกคือบ้านเพิ่นเนาะค่ะเฮามีน้อยเฮาก็จงเฮ็ดน้อยชีวิตคนทุกมื้อนี้บ่ยืนยาวไกลปานนั้นพี่น้องตื่นมื้อเช้าจะเห็นหน้าจังว่ายังหลังจากมื้อเช้าแต่เช้าไปฮอดค่ำจักสิส่ำใดอีกก็มีนะคะเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตบาดคำพี่น้องบางท่านมาคือบ่จงไว้ถ้าซื้อกินนู่นนี่นั่นมันคนเฮาคิดพูดทำบ่คือกันบ่ได้ว่าไผดีไผชั่วเนาะพี่น้องเฮ็ดไปเถอะค่ะไปเบิ่งมื้อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องมื้อวานนี้พิเศษออกห้าห้าเจ็ดหกเก้าเนาะค่ะอเลขติดบนล่างของเราวางไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ดมานำกันทั้งหาทั้งเจ็ดเลยค่ะเมื่อวานที่พิเศษนะคะมาหอดหลักร้อยไปรอบปกติหนึ่งสี่สองแปดหกบ่มีนะคะไป วี ไอ พี ศูนย์แปดสองสองสามบ่มีแอดว่างไว้อยู่ศูนย์กับหนึ่งเมื่อวานนี่ไปหลักร้อยหนึ่งกับไปหลักร้อยพิเศษศูนย์กับไปหลักร้อยวีนะคะนะคะบ่ติดเนาะค่ะพี่น้องเอามีแต่หนึ่งสามบ่มีสองสามเมื่อวานเนาะค่ะอ่าน้องต้าวางที่สามกับหกนะคะวางที่สามกับหกหกมีหกเก่าบ่บ่มีหกเก่าฮอดหกแปดหกมาที่น้อยแรกเนาะค่ะมารอบปกติเป็นแปดหกเข่าตัวกลับนะคะหกมาสองรอบนะคะ วี ไอ พี มาสองสามของน้องตาบ่มีสองสามเนาะค่ะน้องตาว่างสามกับหกสามมาอยู่รอบหนึ่งหกมาสองรอบจับคู่ได้อยู่รอบปกติเนาะค่ะแปดหกแต่ของน้องต้าเป็นหกแปดนะคะของน้องต้าเป็นหกแปด ชีวิตคนเฮาเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดคิดว่าสิ่งใดเฮ็ดแล้ว เป็นความสุขเนาะค่ะความดีก็คือความสุขนี่ล่ะ เอาคือดีเมื่อก่อนเรามีค่ะพี่น้องอายุปานนี้แล้วเฮาก็ต้องมีผ่านทั้งดีทั้งบ่ดีมาล่ะค่ะ แต่เวลาที่เหลือนี่แอดจะขอแอดตั้งปฏิญาณตนไว้แล้วว่าแอดจะเดินสายนี่ ถึงแม้ว่าใครจะมองยังไงไม่สำคัญสำคัญที่เราจะให้ตัวเองเป็นเนาะค่ะ แอดก็จะเดินตามสายที่เจ้าของคิดเจ้าของวางเส้นทางไว้เนาะค่ะ ไผจะมองจั่งใดบ่สำคัญสำคัญที่เราจะให้เจ้าของเป็นนะคะ ไปเบิ่งแอดวางเลขติดบนล่างมื้อนี้ศูนย์หกสองเด้อพี่น้องนี่ นะคะ มาได้สามรอบบางมือมาฮอดเฉพาะกิจพุ่นละพี่น้องก็ว่าเดินดีที่เฉพาะกิจคือกัน แอดก็บ่เคยได้ไปจับจุดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเฮากะเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะคะ มื้อนี้แอดวางไว้อยู่ที่ศูนย์หกสองนะคะศูนย์หกสอง วิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์หก เจ็ดสอง เจ็ดหก สามตัวหนึ่ง ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ของแอดมือนี้นะคะ ไปเบิ่งของน้องตาที่นี่นะคะของน้องต้าวางหกกับสองมือนี้ หกหนึ่ง หกเก้า หกสี่ สองหนึ่ง สองเก้า สองสี่ สามตัวหางเดียวกับสองหกหาตัดเลนได้ที่หกหาหกสองสองหาจังสี่พี่น้อง เพราะว่าจะว่างงานแบบว่า หางเดียวเขาจะว่างไว้ที่จังสี่บางครั้งก็ออกวนอยู่หางเดียวนั่นแหละนะคะ อ่าแคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องแคปเอา แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสามรอบสามนอยเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เอาไว้ถ้าเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะกระเทียมา สามนอยมัดรวมวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้น้องตาเขาอยู่ เขาหกแปด ตัวกลับเนาะค่ะเข้าหกแปด สู่กันต่อพี่น้องสำหรับของแอดเหล็กติดบนล่างก็ เดินดีนะคะมาห้าลังมือมาหอดสามรอบมือนี้ได้ศูนย์หกสองนะคะ สิมาบ่น้อยแหลกที่เลขศูนย์นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ